เอาละครับ สวัสดีผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ่อ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Lara Croft ครับ เอ่อ อยู่กันในอยู่กับ Tomb Raider เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ Tomb Raider สวัสดีค่ะ โอเคครับ ก็วันนี้เป็น เอ่อ เอ่อทุกคนครับ เอ่อ Happy Birthday ผมนะครับ ฮัลโหลครับ ขอบคุณมากครับ โอเค แล้วมาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วที่เราบุกมายังบังเกอร์แห่งนี้นะครับ เพื่อมาหาอุปกรณ์สำหรับสื่อสาร ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ แล้วก็จบที่ตรงนี้นี่เอง part ที่แล้ว ไปว่าถึงเวลาไปกันต่อนะครับ part นี้ก็จะเอ่อ <laughs> จะง่วงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไอแคสดึกนิดนึง ก็จะพูดน้อยหน่อยไม่เป็นไร แต่ผมจะพยายามแบบว่าพากให้มันรู้ โอ้ยเช็ดมันเปิดมามันก็เอาเลยครับ โอเคครับ แม่ง <laughs> หอยจะกับสไปเดอร์แมนเฮ้ยไว้ใจเย็นน้องขอเปลี่ยนขออู้อู้อู้เอ้ยขอตอนนี้ผมขอผมจะใช้ผมใช้ผมใช้ปืนกลครับ ตอนนี้โอเคครับ เปลี่ยนมา พี่ขอบนี่ไง ปืนใหม่นะครับ ปืนใหม่ต้องใช้คุ้มหน่อย คุ้มค่าหน่อย คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเก็บมาฟรีนะอุ้ย ตัวนี้มีกระสุนด้วย อื้อหือครับ <laughs> ดูสไปเดอร์แมนนะครับ แหม โอ้โห แม่งออกมาจากเพดานนะครับ โอ้โห เดี๋ยวมีอีกไหมเนี่ย เช็คก่อน หมดนะ หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค โอเค ไปต่อครับ ผมว่าใกล้ถึงแล้ว หนทางอยู่เพียงแค่เอื้อม ห่างแค่เพียงเอื้อม แต่คงแสนไกล อ้าว อุ้ย มันจะเป็น cutscene นะครับทุกคน อ๋อ มีสวิช โอ้ หักอีกแล้วครับ ซวยสุด ซวยจริงๆครับ ลาล่าเดอะซวยนะครับ แหม ทำอะไรก็ไม่ดีไปหมด ครับ มองครับ มองก่อน
Alex, are you there?
อเล็กซ์ อยู่นี่หรือเปล่า
Yeah.
เนี่ย ใช่
This is a wreck.
เหมือนที่ควบคุมจะพังน่ะ บ่าย
Well,
เออ
unless you see a Radio Shack around,
เออ ถ้าคุณเห็น
you're gonna have to patch it manually through the maintenance panel.
วิทยุก็เช็คหน่อยนะ
Okay,
โอเค
that sounds simple enough.
ฟังดูง่ายดีนะ
Yeah, well, uh,
เอ่อ ถ้างั้น เอ่อ
you're gonna have to find it first.
หามันให้เจอกันแล้ว กัน
Those old towers, they installed those panels
มันอยู่ที่หอคอยนั่นน่ะ
high up. I mean,
สูงหน่อย
way high up.
สูงจริงๆนะ โอ้โหครับ สูงได้เรื่องอะไรเลยครับ
Climbing again.
ปีอีกแล้วเหรอเนี่ย
Great.
เยี่ยม <sighs> แบบท้อแท้นะครับ แหม จากใจคนกลัวความสูงนะครับ ความสูงครับ <laughs> ความสูงนะครับ แหม เออกดไม่ได้แล้ว โอเค ไปต่อครับ แหม เหมือนเราจะได้ปีนนะครับทีนี้ แหม โอ้โห โอ้โห นะครับ ดู ดูความสูงนั่นครับ น่าจะสูงกว่าหอไอเฟลประมาณ สามสิบ เท่านะครับ ดูจากทรง นี่คืออะไรครับ บ้านไฟไหม้ด้วยนะครับ อันนี้คือเข้าไปนี่ไฟไหม้แน่นอนนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านว่า sacrifice ครับ อ๋อโอเคครับ สังเวยนะครับ โอ้โห cutscene เลยโอ้ร้อนนะครับใจเย็นครับอัตราล่าใจเย็น ร้อนนะครับ ลวกลวกลวกมือนะครับ โอ้โห โอ้ยมัน มันร้อนเหลือเกิน นี่ผมว่าถ้าผมโอ้โหใจเย็นครับ โอ้โห นี่มันนี่มัน <laughs> ลามมาอย่างในชีวิตจริงครับผมบอกเลย นี่เมื่อกี้นี่เปิดแอร์นะครับ ร้อนขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หลังแทบบวมนะครับ
After all this.
tower นี่ควรจะ work หลังจากนี้นะโอ้โหนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ ลาล่านะครับใจเย็นนะครับ ขอร้องเลยนะครับ ซ่อมนี่ซ่อมนี่ท่อมั่งครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ท่อนี่ซ่อมมั่งครับ F นะครับ โอเค เตะ โอเค โอ้ มีมีให้ลุ้นระทึกกันบ้างหน่อยก็ดีนะครับ แต่อย่าบ่อยนะครับ ขอร้องเลยครับ อุ้ย มาถึงภูเขาเอเวอเรสต์ครับ อ่าโหสว่างจ้าเลย หิมะ
This isn't normal.
มันไม่ปกติแล้วเพื่อน ผมก็ว่าไงแล้วครับ เมื่อกี้นี่ยังร้อนๆอยู่เลยครับ อยู่ดีก็มาโผล่หิมะได้ไงนะครับ เดี๋ยวครับทุกคนแป๊บ ขอปรับกราฟิกแป๊บ ปรับกราฟิก Can I have graphics here here Ultimate นะครับ คิดว่า Ultimate เป็นไง Ultra พอผมว่า Ultra นี่ใช้ได้เลย โอเค มา อันนี้เป็นแคมป์ไฟ โอเค save ได้ ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับ อุ้ยดูครับ นี่ฮะเมื่อกี้นี่ร้อนนี่มาครับ หนาวครับ โอ้โห ผมบอกเลย นี่ฝนตกนี่ <laughs> ฝนตกยังหนาวแล้วลาล่านี่ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรมาเลยครับน่าจะแต่แบบ ไหนดูดิ โอเคครับ ไม่ครับ ผมนี่แหละครับ หนาวครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยครับ โห นี่ต้องเดินไปใช่ไหม โอเค ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย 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 โอเคครับ ไม่ต้องแล้วครับ เดินมาเลยโอ้ยเฮ้ยใจเย็นนะพี่ พี่ พี่ขอร้องเฮ้ย โอ้โห ผมมาจากไหนอะโอเค ผมมาจากไหนอะไม่ได้ที่สวิช นี่ไงเตะหน้าไปหนึ่งที โอ้โห ลงไปนอนกับพื้นนะลงไปดี อย่ามาห้าวครับ ตกใจหมดเลยครับ มาแอบหลังรถนะครับ เล่นซ่อนแอบอยู่นะครับ เฮ้ย ใครมันวิ่งวิทย์วะ
Many are there?
มีเยอะขนาดนี้ได้ไงเนี่ย เจอนั่นต้องฆ่าทุกคนที่ฐานแล้วแน่นอน แน่นอนแล้ว โอ้โห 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 รู้ได้ไงครับว่าฆ่าไปแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ใจนะ โอ้โห แม่งระเบิดครับ อยากมีบ้างอ่ะ ทำไมมันปาระเบิดกัน อะไรครับ อย่ามา นี่ครับ อย่ามาใกล้นะครับ อย่ามาใกล้ขอร้องครับ ระยะเผาขนนี่มันของชอบพี่เลยนะครับ พี่เนี่ย อุ้ย หลบได้ไงอ่ะ หลบได้ไงอ่ะ เอาปืนมา โอ้แล้วเดี๋ยว โอ้โห นี่เป็นการสู้ที่โคตรจะลุ้นระทึกครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ ขออนุญาตเลย <laughs> นอนแอนสปันโค้งเหมือนเดิมครับ ตามคอนเซปต์ของทหารในที่แห่งนี้นะครับ ต้องมาพร้อมกับท่า เอ่อ เอ่อ แอกเข่ารูป ดับเบิลยู ครับ แล้วก็สะพานโค้งครับ ไหนดู คนนี้ คนนี้ เอ้า คนนี้นี่โอ้ย <laughs> ใจเย็นนะโอ้ยยังไม่หมด โอเคด้านบนครับด้านบน ทำไมมันถึงเห็นเราวะ โอ้โหขนาดนี้ก็น่าเห็นอยู่แล้วแหละครับ โดนยิงครับโอ้โหโหดมาเทจัดคิดว่าเป็นใครครับคุณคิดว่าเป็น main character เหรอครับ main character หรอ main character อยู่นี่ครับอยู่นี่แล้วครับ main character ตัวจริงมันอยู่ตรงนี้แล้วข้างหน้าคุณนะ มีปืนหรือเปล่ามีปืนแล้วเปล่าไปหาปืนมาใช้ก่อนไปครับมาหาปืนมาใช้ก่อนโอ้โห ยังไม่หมดอีกแล้วครับเนี่ย เยอะจัดโอ้ยผมขอสแกนก่อน อันนี้มาได้ครับ ฮึบ ขึ้นมา ขอย้ายออมซ้ายขอย้ายออมซ้าย ยิงทุกอย่างเลยเธออยู่ใกล้แล้วแล้วโอเคครับโอ้โหปะไม่ต้องปาก็ทุกอย่างก็ได้มั้งจริงๆอะผมว่าเก็บเก็บไว้ก็ได้โอ้โหโอ้โหเยอะจัด ผมบอกเลย มันต้องมีหนึ่งหัวกันบ้างแหละ แล้วก็หลบโอ้โหหลบหลบไปได้ไงวะ เฮ้ยเห็นปะเนี่ยรู้เหรอโอ้ยโอ้โหตรงนี้ พีกซ้ายครับ เอาไปหนึ่งนัดโอ้โห โอ้เต็มกระบัลผมบอกเลยว่าเต็มกระบัลครับจังหวะนี้ขอปืนพกดีกว่ามาขอปืนพกมันก็หวังผลได้วะ ผมว่าไงนี่นะครับ โอเค reload แต่ธนูนี่ค่อนข้างจะดีนะผมระยะไกลธนูเนี่ย very good เอาไปหนึ่งหัวครับนี่ไง headshot โอ้โหคมขนาดนี้ยังจะมาสู้กับพี่เหรอน้อง เอาไปอีกหนึ่งนัดที่ที่กลางใจ ธนูที่กลางใจก็เหมือน ใครที่มาครับ ลงมาข้างล่างนี้ ลงมาเพราะว่าผมเคลียร์หมดแล้วบน tower นั่นน่ะไม่มีใครผมลงสักคน จะบอกให้ โอ้โหแล้วมีถังให้ไม่เคยได้ใช้ครับถังผมบอกเลย ถังนี่เป็นสิ่งที่แบบ อะไรอะไรมันขึ้นขวาล่างอีกแล้วเฮ้ยมันมันไม่เต็มจอนี่มัน stop เฮ้ยบ้าเฮ้ย หลังกำแพงนั่นมันไม่ใช่ครับกำแพงครับนี่มันเสาครับอย่ามามั่วครับอย่ามามั่ว อย่ามามั่วไม่โดนครับความความนิ่งของปืนนี่มันอยู่ที่ไหนความนิ่งของปืนนี่มันอยู่ที่ไหนอุ้ยเนี่ยถังครับ ยิงยิง เดี๋ยวใช่ปะเนี่ย <laughs> เอ้าเดี๋ยว ไม่ใช่หรอ นี่ไงเดียทูพอครับเฮ้ยตกลงมันระเบิดปะหรือว่าไงอะ ไม่ระเบิดนะผมว่าผมว่าไม่อะ เหมือนมันผมว่ามันเอาไว้ไอ้นี่ปะ กันหนาวนี่ไงกันหนาวกันหนาว อ๋อ <laughs> จุดไฟครับโอเคครับรู้เรื่อง มันก็น่าจะเป็นเออนั่นแหละครับทุกใครๆก็รู้แล้วว่ามันจุดไฟ ผมว่าตรงนี้ขึ้นได้วะทุกคนทุกคนว่าไง มันต้องมีอ่ะนี่ไงมันต้องมีอยู่แล้วอืมซาเรตนะครับ ขึ้นได้อีกไหม ไม่ได้ครับดูทรงดูจากทรงแล้ว แต่ข้างบนมันน่าจะมีป่ะ น่าจะมีไหมทุกคน ว่าไง ผมไม่อยากพูดเสียงดังแล้วจริงมันดึกแล้วนะ ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่ผมตื่นครับ ผมเพิ่งกินเค้กมันเกิดไปข้าจะอิ่มโอ้ป้องกัน tower เพื่อนพี่ชายโอเคไอ้บูต่อเลยโอ้โหโอ้โหใจเย็นครับ โอ้ใจเย็นนะคุณอะพี่ใจเย็นก่อนโอ้โหนี่โหนมาสลิงมาอย่างนี้ เพื่อนด่าไม่เพื่อนไปด่าแล้วครับ ใจร้อนนอนวัดนะผมบอกไปเลยใจร้อนนอนวัดนะครับใจร้อนนอนวัด อันนี้อะไร นี่ครับเอาไปหนึ่งนัดเต็มอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะอันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยมาอีกแล้วใจร้อนนะครับอย่าอย่าใจร้อนนะครับ อย่าอย่าใจร้อนนะครับใจร้อนนะครับอย่าใจร้อน แค่ฮิตเธอนะครับโอ้โหแน่นอนครับผิวขนาดนี้จะยิงโดนได้ไงแล้วพวกเองเนี่ย ยิงไม่โดนเองหรือเปล่านะครับโอเคยิงไม่โดนเองหรือเปล่านะครับ ผมบอกว่าให้ไปฝึกยิงอู้อู้นะครับโอ้ยเดี๋ยวมันปาระเบิดแม่จัด ไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วขออนุญาตโอเคพักพี่ก่อน ข้างล่างมีกระสุนให้ โอเคกระสุนปืนกล โอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหพีชีพเหรอ อย่ามาแอบหลังเสานะครับอย่ามาแอบหลังเสาครับน้องอย่ามาแอบหลังเสาโอ้โห achievement lock นะครับ headshot เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ออกไป เจอเป็นของฉันโอ้โหพี่ พี่อ้วนนะครับ dodge ครับกด shift เพื่อ dodge enemy โอเคครับมันมีให้เราสู้ใกล้ด้วยใช่ไหมแล้วเราต้องทำไงอะทุกคน เราต้องทำไงอะเราต้องยิงมันเหรอทุกคนต้องทำไงครับบอกผมทีฮัลโหลครับ ถ้าถ้าถ้าต้องยิงมันกดหนึ่งครับถ้าไม่ได้ใช่ยิงมันให้กด กดหนึ่งเหมือนกันครับ ผมเพราะผมรู้แล้วไม่มีใครกดแล้วครับ มา หรือว่าต้องทำไงวะอ้อมหลังมันเหรอ อู้นี่ไงแล้วผิวจัด โอเคผมว่าต้องหลบ อุ๊บ นี่ไงนี่ไงโอเคครับโอ้โหง่ายเกินว่ะโอ้โหทำมันมีเขาคัดส่ง cutscene นอนแอนจะเป็นสะพานโค้งไปดิ ศูนย์สอง part profile
Still alive.
Still alive ครับแน่นอนครับ <laughs> Still alive ยิงให้มันโดนๆหน่อยเถอะ อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ถืออะไรมา ยิงอะไรมาถืออะไรมาน้อง นี่ผมบอกเลยครับ <laughs> ทุกคนที่ตายต้องนอนท่านี้นี่ แหม <laughs> เนี่ยครับสะพานโค้งครับหลังแอ่นกันแบบ สวยงามสวยงามเลยทีเดียวครับ นี่คืออะไรครับมะเขือเทศ ได้กินมะเขือเทศด้วยครับสุดยอด มีถังครับยิงขอยิงหน่อย โอ้ระเบิดครับเป็นโกโก้ครันช์เลยครับแหม โอ้ยถ้าถ้าผมยิงตั้งแต่แรกนี่นะไม่ต้องลำบากยิงปืนกระสุนขนาดนี้นะผมว่า มา ใกล้แล้วครับทุกคน โอเค อีกไกลโอเคผมว่าเพลงนี้ร้องใหม่อะร้องได้ไหมได้ไหม อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ เอาร้องไปแล้วร้องทุก part อะเพลงเนี้ย นะครับ <laughs> เฮ้ยผมว่าผมต้องแก้มือว่ะ ไอ้เจ้าหนู ไอ้เจ้าฟิก นี่ไงโอ้โหแม่งจัดนัดเดียวพอ เอาไปหนึ่ง one bullet one บูลิง bullet คุณก็มีมีปะ ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะดูจากทรงแล้วน่าจะเคลียร์หมดหอนี่ละ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ stealth เลยว่ะ แบบ มายังไงนี่ก็ได้บู๊ตลอดอะ แบบอื้อหืออด stealth บ้างกับชาวบ้าน จริงๆผมอยาก stealth นะแบบมันลอบเร้นดีนะมันก็ไม่ต้องเปลืองกระสุนด้วย อุ้ยมีเก้าอี้ด้วย ใครเขามานั่งอะไรบนนี้เนี่ย ผมว่า <laughs> ขอนั่งได้ไหมขอนั่งพักหน่อย โอ้โหมีพรมอันนี้พรมจินนี่หรือเปล่าจุดไฟโอเคจุดไฟขอพิงไฟหน่อย โอเคครับผมว่าไฟเนี่ยมันต้องได้ใช้อ่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้แล้วมันจะมีแค่จุดทำไมนะครับ โอเคครับดับไปแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็อ๋อโอเคครับมีแคมป์ไฟด้วย พักก่อน โอ้ มาครับ ได้เวลาอัปเกรดกันบ้างดีกว่าครับผมว่าธนูเนี่ย ผมว่าต้องได้อัพบ้างเนี่ยผมว่าธนูต้องได้อัพบ้างละ อันนี้อ๋อเป็นธนูอันใหม่เหรอ อัพเลยอัพเลยอัพเลยผมบอกเลยธนูนี่ เอ่อนั่นแหละครับอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> อัพไปก่อน มา อันนี้คืออะไรไก่เหรอทุกคน อันนี้คือเนื้ออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะหนูปะที่เราเพิ่งจับมาเมื่อกี้ ผมว่าหนูวะดูจากทรงดูจาก จำนวนหนูที่มีเยอะขนาดนี้เยอะ ไปต่อครับ ถึงเวลาแล้วทุกคน ที่จะ ปีน หอ โอ้โห ดูดูดูหวาดเสียวจัด โหลาล่านี่เป็นนักปีนหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นปีนไรเดอร์แล้วผมว่าไม่ใช่ทูมนะครับ climb rider นะครับ ครัมแกร็บฟู้ดแพนด้าไลแมนนะครับมาให้หมดนะครับนี่ยังดังชื่อ part part สี่นะครับ ที่ผมไม่รู้จะตั้งชื่อ part ว่าอะไรนะครับอย่างเช่น part นี้นะทุกคนว่า ตั้งว่าอะไรนะครับ
Okay,
โอเค
here goes.
เดี๋ยวเวลา ไปครับทีละขั้นครับค่อยๆผมว่ามันต้องมีอ่ะสักหนึ่งหักอะไรเงี้ยหนึ่งสนิมอ่ะ สักหนึ่งสนิมอ่ะหนึ่งสะพานเหล็กอ่ะหนึ่งบันไดเปราะเฮ้ยมาเสียงเสียง โอ้ยนั่นไงนั่นไงครับผมบอกเลยใช่ร้านรับประกันชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ลาล่าใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้เลยพวกใจเย็นไว้เลยเพื่อน ผมเรียกเพื่อนแล้วกันลาล่าน่าจะเป็นเพื่อนผมตอนนี้ผมไม่ <laughs> พี่ผมใจเย็นไว้พี่ครับ ขึ้นมาครับโอเค สุดยอด ทำได้ดีครับสูงจัด ไปผมผมแบบขาสั่นเลยนะเป็นผมผมผม ผมยืนอยู่ข้างบนอ่ะเออผมไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอ่ะผมอยู่แต่ข้างบนอ่ะโอ้ยอะไรครับ อีกาครับฮัลโหล ไม่ต้องมา อ่า ไปครับลาล่า สู้เขาฮึบ ฮึบอีกนิดเดียว โอเค มา หุยเก่งจัดไอดอลเลย ไอดอลโอ้โห สูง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 มาก สูงมากมองไป หืม โอ้โหหวาดเสียวหวาดเสียวเกินหวาดเสียวจริงครับอันนี้ โอ้โหต้องปีนอีกเหรอ อันนี้เป็นแบบซี่ๆนิดเดียว ลาล่า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรให้ฉันเลย อัพ ขออนุญาตร้องก่อนนะครับ ขอแค่โอ้ขอขอแค่ได้ร้องครับ <laughs> แค่เหล็กงอใจเย็น ขอแค่ได้ร้องครับเพลงอ่ะ โอเค ไปครับ ร้องเพลงเพื่อให้ลาล่าสงบจิตสงบใจครับ แล้วเราบอกโอ้โหร้องอย่างนี้อย่าร้องเลยเพื่อน <laughs> ผมลาล่าเสียงแมนไปว่ะ โอเค ขึ้นมาแล้วครับหืม เสพบรรยากาศวันนี้นะครับ หนาวน่าจะหนาวครับ ลาล่าไม่หนาวบ้างเหรอ <sighs> เหนื่อยครับเหนื่อย
Alex?
อเล็กซ์
Lara!
ลาล่า
I'm at the panel.
อยู่ที่แผงควบคุมแล้ว
Okay.
โอเค
The tower should boost the signal from the transmitter.
ป้อมนี่ คนให้สัญญาณเพิ่ม โอเค
Okay.
โอเค
All right, find the emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the S O S.
หาเช่นฉุกเฉิน และเคลียร์สัญญาให้หมดก่อนที่คุณจะ
Hey,
เฮลโทรหา เอส โอ เอสโทรหา
we got everything crossed for you down here, L C.
ด้วย พวกเรามีทุกอย่าง
Thank you.
ขอบคุณอะไรวะ ผมแปลไม่ทันนะ <laughs> โทษที เอ่อ move left right to June นะครับ โอเค เดี๋ยวนะนี่หรอ ใช่ปะ ใช่ปะ เดี๋ยวนี้มัน <laughs> อันนี้มัน <laughs> ใครก่อสร้างฮัลโหล เพราะว่าอันนี้ก็พังครับเพราะว่าเพราะว่าขี่นี่แหละ โอ้โหอันนี้ไม่ต่างกันเลย อันนี้แหละ โอเคครับ Emergency Broadcast ครับ ใช่เลยครับ โอเค หาสถานที่แล้วก็จะประสานงานกัน กดนะครับ อันนี้แหละ ไป ไอ้ต้องทำอะไรต่อ move left right โอเค ผมว่าต้องทำให้มันชัดขึ้นใช่ไหม อันนี้เสียงมันแตกมากนะครับ น่าจะเสียงเหมือนไมค์ผมตอนนี้ โอ้ยแต่เย็นพี่ ไม่ต้องรีบพูดได้ไหมผมขอปรับ ขอจูนก่อน ว่าผมปวดหมุนค้างได้กันมา โอเค โอเค อันนี้เริ่มชัดแล้ว เริ่มชัดแล้ว เริ่มชัดแล้ว โอเค โอเค มาแล้วครับ กด E ครับ
Mayday!
ไม่ได้ ไม่ได้
Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
ฉุกเฉินฉุกเฉิน นี่คือเราคอฟ
We are stranded on an island in the Dragon's Triangle.
สำรวจ
We need help and medical supplies.
พวกเราอยู่ ที่เกาะ ตรงสามเหลี่ยมมังกร
Please respond.
ต้องการยาและเสบียง
Come on.
ขอร้องล่ะตอบเถอะ
On.
ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ
Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน นี่คือเราคอฟ
This is aircraft Dauntless one seven seven Alpha.
Endurance แปลว่า อะไรวะ โอเค โอเค โอ้ yes โอ้
Searching for you sensing a distress call from your vessel.
โห
Almost given up hope.
โอเคครับ ตอบแล้วทุกคน
So we.
Got your approximate position.
โอ้โห ลองใจจัด
We could sure use a visual.
โอเค
I'll figure something out.
We'll be heading your way soon.
หาทางอะไรสักหาทางอะไรสักอย่าง พวกเราจะไปเร็วๆนี้แหละ เย้ โอ้โห อเล็กดีใจจัดนะครับ โอ้โห มาฮีโร่นะครับ แหม ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีผ้าคลุมนะครับ แต่ต้อง แต่จำเป็นต้องแข่งเอ่ออะไรวะ
Right.
แต่แต่จำเป็นต้องเอ่อ มันเอ่อ <laughs> เอ่อมีความกล้าแบบลาล่าครับคนจำไว้นะครับ
Flames.
ไฟ
I can do that.
ฉันทำได้ ไปครับกระโดดลงไปเลย ไม่ใช่ครับรู้เล่นครับ แล้วเหลือลงผมว่าลงนี่แหละ ผมลงนี่แหละลำบากแล้ว อ๋อโอเคไม่ใช่ฮะเอามันมีเชือกอ๋อโอเคมีเชือกครับ ผมว่าคนก็ไม่น่าลงแบบพรวดใช่ไหมมันก็ดูแบบไอ้นี่เกิน ดูแบบลำบากเกินนะครับอันนี้ โอเค
That's one way to get down.
มีทางเดียวที่จะลงไป จัดไปครับดูจากทรงครับน่าจะมีศัตรูไม่ต่ำกว่าประมาณ เจ็ดสิบห้าจุด แปดสองเก้า สามสี่หกแปดเก้าจุดห้า เอ บี ซี ตัวนะครับผมบอกเลย แบบนี้โอ้โล่งโจ้งขนาดนี้ผมว่าพุ่มหญ้าต้องมีสัก มีสักหนึ่งหมาหนึ่งหมาหนึ่งหนึ่งน้องอ่ะ ผมว่าใช่อ่ะ มันโล่งเกินป่ะ
Fuel tanks.
ถังเชื้อเพลิงโอเคไปเปิดเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคเอารั่ว รั่ว เลยนะครับ <laughs> รั่วจัด
Need to find a way to light this fuel.
ปัญญาอ่อนนะครับไม่ต้อง ไปเล่นนะครับมุกอย่างเงี้ยขอร้องเลยครับ โอเค <laughs> ของกดคิวกัน มีอะไรไหมไม่มีครับอ๋อไม่แต่ เอ้ยผมว่าถ้าผมยิงใส่ ผมว่ามันจะติดไฟปะ ไม่เกี่ยวครับผมต้องเอาไฟมาแหละผมต้องหาไฟนะครับหาแสงครับเป็นคนหิวแสงนะครับ อันนี้คือใครเอ่ยอุ้ยพี่โอ้ไม่ น่าเป็นทหารที่ <laughs> น่าจะเอ่อมีแต่กระสุนนะครับน่าจะโดดลงโดดมาโล่มลงมาแล้วไม่มีปืนนะครับมีแต่กระสุนนะครับก็เลยนอนรอความตายตรงนี้นะครับดูทรงแล้วมีกระสุนให้เราด้วยนะครับ <laughs> โอ้ อันนี้ผมไม่ใช่แล้วผมว่า อันนี้จะดื่มหนักไปหน่อยนะครับอันนี้ดูจากมือนะครับ พี่ขอเหล้าเพิ่มหน่อยครับพี่ ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมขอดื่มสัก แก้วสองแก้วนะครับ จริงๆผมไม่รู้ว่าดื่มสุราแล้วมันแบบว่าส่งผลอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่เคยดื่มกัน เฮ้ยมาครับ อ๋อจุดไฟใช่ไหม อุ๊ยจริงแล้วก็ สร้างไฟตัวเองแล้วดิ นี่ไฟสตริกเกอร์นะครับ นิวเกียร์ล็อกสุด ยอด
This should do the trick.
วันนี้ทำอะไรสักอย่างสินะ กด E นะครับ กด E ค้างโอเค โอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับเสกกิ่งไม้ออกมาได้ทันทีทันใดนะครับ ไป โอ้ยจะระเบิดปะเนี่ย คนไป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 อย่าไปเอ้ยเร็ว move แล้วล่ะ move move โอ้โหโอ้โหมันระเบิดจริงว่ะ ตกใจหมดแม่ง ลาล่า move ลาล่า move <laughs> ไม่ใช่ลาล่าคอเลยเป็นลาล่า move นะครับ ลาล่ามูฟนี่ขนส่งหรือเปล่าอ้าว เออ โอ้โหนะครับ หมด ความหวังหนึ่งน้ำตา ลาล่าหมบเร็วขึ้นไปตก เร็วหลบ โอ้เพิ่งมานะครับความหวังมาก็หายไป ไปหายไปทันทีนะครับจากที่โทรนะครับ อ่ากระโดดไปหนึ่งหายแล้วครับผมว่าได้สไลด์ชัวร์ตรงเนี้ยมามาพร้อมโอ้โอ้สไลด์ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอู้ซ้าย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 โอเคหลบซ้ายซ้ายซ้าย กิ่งไปหนึ่งตลบและกระโอ้โหหัวกระแทกพื้นแล้วลงมาซ้ายขวาแล้วหลบซ้ายขวามีรั้วกั้นแล้วเครื่องบินมาใครขับเครื่องบินครับหรือว่า เอ่อพระเอออะไรเทพแห่งดวงอาทิตย์นี่เล่นผมหรือเปล่าชนไปหนึ่งเต็มเต็มลาล่าผมบอกเลยว่ามีหัวกระแทกอะหน้าผากนี่เปิดหมดแล้วอีโอเค โอ้เกือบเกือบเกือบ ยังมีใบพัดมาลาล่า กระโดด อ้า สวยครับ สวยครับ nice jump นะครับ โดดได้เยี่ยมเลยครับ เพิ่งโทรไปปุ๊บมาปั๊บพังปั๊บรวดเร็วทันใจจริงๆ เร็วๆอย่างนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าขอแบบดีๆหน่อยได้ไหม ไม่มีประกันเหรอฮัลโหล มีประกันเครื่องบินไหม ไม่ไม่ทำประกันมาใช่ไหม ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
The pilot. I have to get to him.
คนขับ ต้องไปหาเขา โอเค โอเค <laughs> ไกลจัด โอเคครับ ต้องไปต่อครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ save ไปครับลาล่า go เอ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็นครับ หืม ป้านนี้น่าจะเก่าจัดเลยนะครับดูจากทรงนะครับ โอ้โหไปนะไปแต่ไม่ได้แล้วต้องต้องรีบนะครับไปลาล่าอุ๊ ทรงตัวมาทรงตัวอีกแล้ววิ่งออกขวาไปทางนี้ไปขวาครับไปขวาและกระโดดข้ามกล่องฮอริกล่องเคนฮอริเคนบ้าเราซ้ายมาตรงนี้กระโดดไปกระโดดไปแล้วกระโดดเก็บผ้าตรงนี้เก็บผ้ากระโดดเก็บผ้าใครตากผ้าไว้กระโดดลงมาโอ้โห กรี๊ด โอเค ไม่ต่อครับ แล้วมีไหอะไรเต็มไปหมดเลยผมว่าเสียดายของเนี่ยมีลงมีโอ้โหแบบ กิ้งมา รอดแล้วรอดแล้ว มานี่ เราเหยียบแป๊บเดียวนี่พังเลยนะครับลาล่านี่น่าจะน้ำหนักเยอะหรือเปล่า What the hell ออกไปนะเว้ย เฮ้ยช่วยลาล่าช่วยช่วย เอื้ออ้าว ไอ้บ้าเอ้ยลาล่ามันไม่ยิงมัน ลาล่า คุณอยู่นั่นเหรอ เอาอีกแล้วไอ้นี่ไอ้หมอนี่อีกแล้วแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคนแป๊บนึงนะทุกคน ผมจะยิงมันไงอะผมต้องหลบใช่ไหม บุ๊ ปืนนี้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  ปืนนี้ปืนนี้ครับ แล้วก็รอตีแล้วก็หลบอย่ามาดูถูก Sekiro player นะครับฮัลโหลครับ นี่มัน Sekiro player นะครับ ถึงแม้ผมจะเล่นไม่จบก็เถอะ <laughs> ผมก็ตีบอสมาหลายตัวนะครับผมบอกเลยนะครับการโจมตีแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้ นะครับอ่าแสดงว่าถ้าเราจุดไฟได้แล้ว เราต้องเผาได้นี่ สะดวกจริงๆ เดี๋ยวเวลา มันรูทของแบบสบายใจแบบไม่ต้องรอไฟ ที่เอ่อแบบไม่ต้องรอไฟหรือให้ใครมาทำเอ่อช่างมันครับ โอ้ไพลอต แล้วเราเก็บอันนี้ได้ไหมเอออะไรวะวิทยุสื่อสารอะไรเงี้ย ได้ไหมเออขอขอคุยหน่อยอะไรเงี้ย ติดต่อกับทางบ้านได้ไหม เออมารับหน่อยเอาเครื่องบินมาอีก อีกลำอะไรเงี้ยเสียงอะไรวะ มีครับ โอเคถึงแล้วนะครับโอ้ มาถึงวันเราก็จริงนะแต่ว่าตายอยู่ดีนะครับแหม
I can't get it out of my head.
จะเอานั่นออกจากหัวไม่ได้เลย
A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane.
พายุนั่นมาจาก ไหนก็ไม่รู้ ทั้งที่ ท้องฟ้ามันแจ่มใส และทำให้เครื่องบิน ตก
It's not rational. You know it's not rational, Lara.
นี่มัน ไม่ปกติเลยล่ะล่ะนี่ไม่ปกติ เลย
There must be some explanation. I...
มันต้องมีการอธิบายอยู่บางอย่าง สิ
I just don't know what it is yet.
ฉันยังไม่รู้แต่ฉันก็ยังไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคครับสำหรับ อ่าสำหรับลาล่าคอฟนะครับ เอ่อ <laughs> สำหรับ Tomb Raider นะครับ part นี้ part ที่ part ที่ห้าใช่ไหมครับ part ที่ห้านะครับโอเคสำหรับ <laughs> part ที่ห้า ก็ขอจบไปที่เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีครับบ๊ายบาย